สวัสดีค่ะ ในตอนนี้นะคะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการสื่อสารผลงานสร้างสรรค์ค่ะ การสื่อสารงานสร้างสรรค์ในทางภาษาไทย หมายถึงกระบวนการหรือกิจกรรมที่ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักในการสื่อสาร เพื่อเผยแพร่ความคิดสร้างสรรค์ เป็นการบูรณาการความรู้ทางด้านภาษาไทยในการนำเสนอความรู้ ความคิด ความเชื่อในรูปแบบของผลงานสร้างสรรค์ในลักษณะต่างๆ โดยสามารถแสดงออกผ่านช่องทางที่มีความหลากหลายนะคะ เช่น สื่อประชาสัมพันธ์และสื่อสังคมออนไลน์เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ การสื่อสารงานสร้างสรรค์ในทางภาษาไทย นับว่ามีความสำคัญในการสร้างความเข้าใจ และความสนใจจากผู้รับข้อมูล และช่วยส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในสังคมไทยค่ะ ความสำคัญของการสื่อสารงานสร้างสรรค์ในทางภาษาไทยนะคะ การใช้ภาษาไทยเพื่อการพัฒนางานสร้างสรรค์ผ่านสื่อสมัยใหม่ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านการสื่อสาร การสร้างเอกลักษณ์ และการเข้าถึงผู้ชมในวงกว้าง โดยความสำคัญของการสื่อสารงานสร้างสรรค์ทางภาษาไทยมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การใช้ภาษาไทยในงานสร้างสรรค์ทำให้การสื่อสารกับผู้ชมที่เป็นคนไทยมีประสิทธิภาพมากขึ้น เนื่องจากภาษาเป็นเครื่องมือที่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกและแนวคิดได้อย่างชัดเจนและตรงประเด็น การสื่อสารในปัจจุบันจะสามารถที่จะเข้าถึงผู้คนในวงกว้าง แล้วก็เข้าถึงได้อย่างหลากหลายค่ะ สอง คือการสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่าและน่าสนใจ การใช้ภาษาไทยในการสร้างสรรค์เนื้อหา ไม่ว่าจะเป็นบทความ วิดีทัศน์ บทกวี หรือว่าการแสดงดนตรีนะคะ ช่วยสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่าและน่าสนใจสำหรับผู้ชมที่พูดภาษาไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การสร้างความสัมพันธ์ที่มีส่วนร่วม การใช้ภาษาไทยที่สร้างสรรค์ในการสื่อสาร ก็จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้สร้างและผู้ชม และก็ยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ชมให้สามารถแสดงความคิดเห็นแชร์หรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ สาม ค่ะ คือการแสดงเอกลักษณ์และความเป็นตัวตนค่ะ การใช้ภาษาไทยในงานสร้างสรรค์นะคะ จะช่วยสร้างเอกลักษณ์ที่เป็นเอกเทศของงานนั้นๆ แล้วก็ยังสามารถที่จะสะท้อนความเป็นตัวตนของผู้สร้างได้อย่างชัดเจนค่ะ ดังนั้นนะคะ การใช้ภาษาไทยในงานสร้างสรรค์เนี่ยจึงเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มมูลค่าและคุณค่าของงานนั้น ทำให้งานมีความเป็นมืออาชีพและมีความน่าเชื่อถือค่ะ สี่ การส่งเสริมและรักษาภาษาไทยและวัฒนธรรมไทย การใช้ภาษาไทยในการสร้างสรรค์มีส่วนช่วยส่งเสริมการรักษาภาษาและวัฒนธรรมไทย ทำให้ภาษาไทยยังคงมีชีวิตและถูกใช้อยู่ในบริบทที่ทันสมัย การสร้างความเชื่อมโยงให้เกิดความร่วมสมัยนี้นะคะ ทำให้ภาษาเนี่ยมีส่วนสำคัญในการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมกับสังคมได้อย่างลึกซึ้ง ทำให้ผู้ชมรู้สึกใกล้ชิดและเข้าใจเนื้อหาของงานสร้างสรรค์นั้นได้ดีขึ้นค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ การใช้ภาษาไทยเพื่อการพัฒนางานสร้างสรรค์ จึงเป็นการผสมผสานระหว่างการอนุรักษ์วัฒนธรรม และการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยี และสื่อที่มีความเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสามารถจะสร้างผลกระทบที่ดีทั้งต่อผู้สร้างและผู้ชมได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าการนำเสนองานสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆ การเตรียมความพร้อมเพื่อการนำเสนองานสร้างสรรค์โดยใช้ภาษาไทย ต้องมีการวางแผน มีการเตรียมตัวอย่างที่รอบคอบ เพื่อให้การนำเสนอเนี่ยมีประสิทธิภาพและสร้างความประทับใจได้ดีที่สุดค่ะ การเตรียมความพร้อมในการนำเสนองานสร้างสรรค์นะคะ หนึ่งเลยค่ะ การวางแผนและตั้งเป้าหมาย การวางแผนและตั้งเป้าหมายเนี่ยเริ่มจากการกำหนดวัตถุประสงค์ของการนำเสนอนะคะ เช่นเราต้องรู้ว่าเราจะต้องให้ความรู้ สร้างแรงบันดาลใจ หรือสร้างความตระหนักในประเด็นต่างๆ การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย และทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมายนั้นว่าเป็นคนที่มีอายุเท่าไหร่ มีความรู้พื้นฐานแบบใด มีความสนใจและความคาดหวังแบบใด ดังนั้นการตั้งเป้าหมายที่ดีนะคะ ก็จะทำให้การนำเสนอนั้นมีประสิทธิภาพและก็ประสบผลสำเร็จค่ะสองนะคะ การพัฒนาเนื้อหาค่ะ การพัฒนาเนื้อหาในการสื่อสารนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูลและเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราจะนำเสนอค่ะ เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมีความถูกต้องแล้วก็มีความน่าสนใจ เพราะการกำหนดประเด็นเนื้อหาในการนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็จะได้มีประสิทธิภาพ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็จะมีการนำข้อมูลนั้นมาเรียบเรียง ให้เนื้อหามีความชัดเจน กระชับ และมีการจัดลำดับเรื่องราวที่เป็นระบบ นอกจากนี้นะคะ ยังควรเลือกใช้ภาษาที่ถูกต้อง ใช้คำศัพท์ที่เหมาะสม เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ในการเขียน เช่นการใช้ storytelling หรือว่าการเล่าเรื่อง ให้มันมีความน่าสนใจ แล้วก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะสามค่ะ การใช้สื่อในการนำเสนอนะคะ การใช้สื่อในการนำเสนอเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าสื่อมีความหลากหลายค่ะ ควรเลือกใช้สื่อที่มีความเหมาะสมทันสมัย เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว เช่นสื่อมัลติมีเดีย สื่อออนไลน์เป็นต้น โดยการใช้ภาพนะคะ ใช้วิดีโอกราฟิก หรือใช้แอนิเมชัน ช่วยในการสื่อสารเนื้อหาให้มีความน่าสนใจ แล้วก็สามารถเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะสี่ค่ะ การพัฒนาตนเองในการนำเสนอค่ะ การพัฒนาตนเองในการนำเสนอคือการสามารถใช้วัจนภาษา อวัจนภาษา ที่มีความสอดคล้องกับเนื้อหาที่นำเสนอ การใช้มือในการอธิบาย การยืนตรงอย่างมั่นคง การใช้เสียงที่ชัดเจน การปรับโทนเสียงที่มีความเหมาะสมกับเนื้อหาและสถานการณ์ การสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ฟัง เช่นการตั้งคำถาม การขอความคิดเห็น หรือว่าการเล่าเรื่องที่มีความเกี่ยวข้อง นำเสนอให้สั้นกระชับชัดเจน ใช้คำพูดที่สามารถเข้าใจได้ง่าย จดจ่ออยู่กับประเด็นสำคัญที่ต้องการที่จะสื่อ ไม่พูดยาวจนเกินไป สิ่งนี้จะทำให้ผู้ฟังสามารถเข้าใจและอยู่กับการนำเสนอได้ดีมากขึ้นค่ะ ห้า การสร้างความสนุกและความเพลิดเพลินค่ะ การนำเสนอที่ดีนะคะ จะต้องเริ่มจากตัวผู้นำเสนอก่อน ทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ ไม่เครียดจนเกินไป มีสมาธิและสนุกกับการนำเสนอ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้การนำเสนอของนักศึกษาเนี่ยนะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และ หก นะคะ การประเมินผลแล้วก็ปรับปรุงค่ะ การรับฟังความคิดเห็นจากผู้ฟัง และใช้ข้อมูลนั้นเป็นเครื่องมือสำคัญในการประเมินตนเอง เพื่อหาจุดที่เราเนี่ยนะคะ จะต้องปรับปรุงและพัฒนา จะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่สามารถใช้สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดีค่ะ การเตรียมความพร้อมเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำเสนองานสร้างสรรค์โดยใช้ภาษาไทยเพื่อการพัฒนาปัญญาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ฟังหรือว่าผู้ชมได้ค่ะ